สวัสดีเช้าวันใหม่นะคะ พบกับรายการวันต่อวันด้วยพระคำของพระเจ้านะคะ ในเช้าวันนี้เองนะคะ เราอยู่ในพระธรรมมัทธิวบทที่ 18 นะคะ ข้อที่ 21 จนถึง 35 นะคะ ในพระธรรมตอนนี้นะคะ พระธรรมจารย์ชาวยิวสอนว่าควรจะยกโทษให้กับผู้ที่ทำผิดต่อเรานะคะ ก็เป็นสิ่งที่ถูกนะคะ แต่เขาสอนว่าแต่ให้อภัยเพียงแค่3 ครั้งเท่านั้นนะคะ แล้วเราล่ะเคยตั้งกฎเกณฑ์นี้ไหมว่าเราจะให้อภัยหรือว่ายกโทษกับผู้อื่นนั้นกี่ครั้ง กับเขา นะคะ เรามาอ่านพระวจนะคำของพระเจ้าด้วยกันนะคะว่าในเช้าวันนี้พระวจนะคำของพระเจ้าจะสอนอะไรเราหรือว่าหนุนใจอะไรเราในเช้าวันนี้นะคะ ขณะนั้นเปโตรมาทูลพระองค์ว่าพระองค์เจ้าข้าหากพี่น้องของข้าพระองค์จะกระทำผิดต่อข้าพระองค์เรื่อยไปข้าพระองค์ควรจะยกความผิดของเขาสักกี่ครั้งถึง7 ครั้งหรือพระเยซูตรัสตอบเขาว่าเราไม่ได้ว่าเพียง7 ครั้งเท่านั้นแต่7 ครั้งคูณด้วย70เหตุฉะนั้นแผ่นดินสวรรค์เปรียบเหมือนเจ้าองค์หนึ่งทรงประสงค์จะคิดบัญชีกับทาสเมื่อตั้งต้นทำการนั้นแล้วเขาพาคนหนึ่งซึ่งเป็นหนี้ 10,000 ตารางมาเฝ้า ท่านจึงสั่งให้เขาขายตัวกับ ทั้งเมียและลูกและบรรดาสิ่งของที่เขามีอยู่นั้นเอามาใช้หนี้เพราะเขาไม่มีเงินจะใช้หนี้ ถ้าลูกหนี้ผู้นั้นจึงกราบลงวิงวอนว่า ข้าแต่ท่านขอโปรดผัดไว้ก่อนแล้วข้าพเจ้าจะใช้หนี้ทั้งสิ้น เจ้าองค์นั้นมีพระทัยเมตตาโปรดยกหนี้ปล่อยตัวเขาไป แต่ทาสผู้นั้นออกไปพบคนหนึ่งเป็นเพื่อนทาสด้วยกันซึ่งเป็นหนี้เขาอยู่100 เดรานิอัน จึงจับคนนั้นบีบคอว่าจงใช้หนี้ให้ข้าเพื่อนทาสคนนั้นได้กราบลงอ้อนวอนว่าขอโปรดผัดไว้ก่อนแล้วข้าพเจ้าจะใช้ให้แต่เขาไม่ยอมจึงนำทาสลูกหนี้นั้นไปจำจองไว้จนกว่าจะใช้เงินนั้นฝ่ายพวกทาส เพื่อนทาส เมื่อเห็นเหตุการณ์เช่นนั้นก็พากันสลดใจยิ่งนักจึงนำเหตุการณ์ทั้งปวงไปกราบทูลองค์เจ้าองค์นั้นท่านจึงทรงเรียกท่าน ทาสนั้นมาสั่งว่าไอ้ข้าชาติชั่วเราได้โปรดยกหนี้ให้เองหมดเพราะเองได้อ้อนวอนเราเองควรจะเมตตาเพื่อนทาสด้วยกันเหมือนเราได้เมตตาเองไม่ใช่หรือ เจ้า แล้วเจ้าองค์นั้นก็กริ้วจึงทรงมอบผู้นั้นไว้แก่เจ้าหน้าที่ให้ทรมาน จนกว่าจะใช้หนี้หมดพระบิดาของเราผู้ทรงสถิตในสวรรค์จะทรงกระทำแก่ท่านทุกคนอย่างนั้นหากว่าท่านแต่ละคนไม่ยกโทษให้แก่พี่น้องของท่านด้วยใจกว้างขวาง ในตอนนี้นะคะอย่างที่บอกไปนะคะ ชาวยิวสอนว่าควรจะให้อภัยกับผู้ที่ทำผิดกับเราแต่เพียงแค่3ครั้งนะคะในตอนนี้เองยอห์นก็ได้แสดงเจตนาที่มีใจกว้างขวางมากกว่าพวกธรรมาจารย์ชาวยิวนะคะก็คือเขาได้ถามพระเยซูว่าเราจะให้อภัยกับผู้ที่ทำผิดต่อเรานั้น7ครั้งพอไหมนะคะ7ครั้งพอไหมแต่พระเยซูบอกว่าไม่พอนะคะต้องเป็น77ครั้งนะคะ และพระเยซูก็ได้ใช้คำอุปมานะคะเรื่องทาสผู้ที่ไม่ยอมให้อภัยนะคะมาสอนหรือว่า มาหนุนใจเราในเช้าวันนี้นะคะ ซึ่งเราจะเห็นว่าในสมัยเดิมนะคะในสมัยพระคัมภีร์นะคะคนที่ไม่สามารถชำระหนี้ได้นั้นเขาจะต้องประสบผลที่ร้ายแรงนะคะไม่ว่า เขาติดหนี้คนเดียวแต่ครอบครัวทุก คนที่เป็นครอบครัวของเขาก็ต้องเดือดร้อนไปด้วยนะคะ ลูกหนี้นะคะสามารถจับ ขออภัยนะคะเจ้าหนี้นะคะสามารถจับลูกหนี้ได้นะคะ สามารถจับลูกหนี้ที่ไม่สามารถใช้หนี้ได้นะคะสามารถบังคับลูกหนี้แล้วก็ครอบครัวทำงานใช้หนี้จนหมด หรือลูกหนี้อาจจะถูกจับไปขังคุกนะคะและครอบครัวนะคะของเขาจะต้องถูกขายไปเป็นทาสเพื่อที่จะนำเงินมาใช้หนี้ให้กับเจ้าหนี้นั่นเองนะคะ ซึ่งเราจะเห็นแล้วว่าสิ่งที่ เขาในคำอุปมาในวันนี้ที่ทาสคนแรกที่เขาติดหนี้ 10,000 ตารางเขาได้รับการยกหนี้ทั้งหมดจากเจ้าหนี้แล้วแต่เขามีเพื่อนทาสที่ติดหนี้เขา100เดนาริอันแต่เขากลับไม่ให้อภัยเขากลับทำสิ่งที่ไม่ควรทำนะคะเขาไม่ได้แสดงความเมตตาต่อเพื่อนทาสด้วยกันนะคะทั้งที่เขาเพิ่งได้รับความรักความเมตตาจาก เจ้าหนี้นะคะแต่ สิ่งนั้นเขากลับไม่ได้เรียนรู้หรือว่าไม่ได้กระทำตามนะคะแต่เขากลับทำสิ่งที่ ไม่ควรที่จะทำนะคะเราจะเห็นว่าเขาได้นำเพื่อนทาสนั้นไปติดคุกนะคะจนทำให้เพื่อนทาสที่ อยู่ในนั้นเห็นเหตุการณ์นะคะก็ไปฟ้องใช่ไหมคะเราจะเห็นว่า เมื่อเจ้าหนี้เขาได้ยินเช่นนั้นเขาก็รู้สึกโกรธนะคะโมโหที่ทำไมเขาไม่ยอมให้อภัยกับเพื่อนทาสของเขาด้วยกันนะคะสุดท้ายผลที่ตามมาก็คือเขาก็ได้รับผลในสิ่งที่เขาทำไปนะคะก็คือ เจ้าหนี้ก็ได้จับเขานะคะไปติดคุกให้ทรมานนั่นเองตามที่พระวจนะคำของพระเจ้าอธิบายไว้นะคะ ได้เขียนไว้นะคะ ฉะนั้นในตอนนี้นะคะในพระธรรมตอนนี้กำลังหนุนใจอะไรเราหรือว่ากำลังจะสอนอะไรเรานะคะ ในพระธรรมตอนนี้นะคะก็ได้หนุนใจเราว่าเราไม่ควรแม้แต่จะจดจำว่าเราให้อภัย คนนั้นคนนี้แล้วกี่ครั้งเราไม่ควรจะจดจำว่าเรายกโทษให้คนอื่นไปแล้วกี่ครั้ง แต่เราควรยกโทษให้กับคนที่กลับใจจริงๆเสมอ นะคะ ไม่ว่าเขาจะมาขอโทษกี่ครั้งก็ตามนะคะและที่สำคัญเนื่องจากพระเจ้านะคะได้ทรงอภัยความผิดบาปทั้งสิ้นของเรานะคะ เราก็ควรจะให้อภัยคนอื่นเช่นกันนะคะแน่นอนว่า เราครั้งหนึ่งเราเป็น ผู้ที่ มีความบาปไม่สามารถหลุดออกจากความบาปนี้ได้จนมีพระเยซูคริสต์ใช่ไหมคะพระบุตรองค์เดียวของพระเยซูมาตายบนไม้กางเขนเพื่อที่จะล้างบาปให้กับเรานะคะความรักของพระองค์มอบให้กับทุกคนที่เปิดใจรับ พระองค์ทรงเมตตาทุกคนที่กลับมาหาพระองค์ทุกคนจะได้รับการอภัยบาปจากพระคริสต์นะคะเมื่อกลับมาหาพระองค์เมื่อกลับใจจริงๆมาหาพระองค์พระองค์พร้อมมอบให้กับเรานะคะมอบให้กับผู้นั้นนะคะฉะนั้นในวันนี้ก็เช่นกันเพราะความรักของพระคริสต์ ทำ เป็นแบบอย่างให้กับเราฉะนั้นเราควรจะให้อภัยกับผู้อื่นด้วยเช่นกันนะคะฉะนั้นอยากให้พี่น้องนะคะที่จะเลียนแบบความรักของพระคริสต์นะคะที่จะให้อภัยกับเพื่อนบ้านที่จะให้อภัยกับคนรอบข้างที่จะให้อภัยกับผู้ร่วมงานของเรานะคะไม่ว่าเขาจะ มาขอโทษกี่ครั้งแต่หากเขากลับใจจริงๆเขามาขอโทษเราด้วยใจจริงนะคะเราก็ควรจะที่จะให้อภัยกับเขาเราอย่าตั้งลิมิตเลยว่าเราจะให้อภัยกับเขาแค่3ครั้งเขาทำผิดอีกแล้วเขาทำผิดครั้งที่2แล้วนะครั้งที่3แล้วฉันจะไม่ทนฉันจะไม่ให้อภัยเขาอย่าเป็นเช่นนั้นเลยนะคะในวันนี้นะคะ พระวจนะคำของพระเจ้าก็ได้หนุนใจเราแล้วนะคะว่าเรานั้นควรจะให้อภัยกับผู้อื่นเพราะว่าในข้อ 35 นะคะได้ย้ำเตือนนะคะบอกว่าพระเจ้านะคะพระเจ้าหรือว่าพระบิดาของเราผู้ทรงสถิตในสวรรค์ จะทรงกระทำแก่ท่านทุกคนอย่างนั้น ถ้าหากว่าท่านแต่ละคนไม่ยกโทษให้แก่พี่น้องของท่านด้วยใจกว้างขวางนะคะใน พระวจนะในข้อนี้นะคะก็ได้ย้ำเตือนเราแล้วนะคะว่าถ้าเราไม่ยกโทษให้กับผู้อื่นพระบิดาที่ผู้ทรงสถิตอยู่ในสวรรค์ก็จะคิดบัญชีกับเราเช่นกันนะคะหากเราไม่ยกโทษให้กับผู้อื่นอย่างไรนะคะอย่าลืมนะคะพระบิดาของเราก็ยังทรง ก็จะไม่ยกโทษให้กับเรา เช่นนั้นเช่นกันนะดังนั้นนะคะก็อย่าหนุนใจพี่น้องทุกท่านนะคะที่จะ ให้อภัยกับผู้อื่นนะคะเหมือนอย่างที่พระบิดาหรือว่าพระเจ้านะคะที่ทรงให้อภัยเราก่อนนะคะพระองค์ทรงเป็นแบบอย่างให้กับเราแล้วนะคะเราควรจะยกโทษให้กับเพื่อนมนุษย์ด้วยเช่นกันนะคะเช้าวันนี้ขอพระเจ้าที่จะทรงโปรดเสริมกำลังพี่น้องทุกท่านในการทำงานหรือว่าในการดำเนินชีวิตในเช้าวันนี้ในวันนี้เองที่จะเต็มไปด้วยพระพรแล้วก็มีสติปัญญาที่มาจากพระเจ้านะคะขอพระเจ้าอวยพระพรแล้วก็พระเจ้าเสริมกำลังทุกท่านค่ะ